วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาและ ท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีทรงมีพระราชศรัทธาได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารและเชิญชุดเครื่องเขียนพระราชทานซึ่งบรรจุไปด้วยสมุดจดบันทึกปากกาลูกลื่นปากกาลบคำผิด หน้ากากผ้าและเจลอนามัยสำหรับล้างมือมาถวายแด่พระภิกษุสามเณรผู้เข้าสอบบาลีสนามหลวงประโยคปทแปด เก้าและบศ แปด เก้า จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก รูปณสนามสอบวัดสามพระยาเขตพระนครกรุงเทพมหานครระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในพิธีพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิดิลกเจ้าสำนักเรียนวัดสามพระยาเป็นประธานในพิธีสงกรานต์นี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระรองเลขาธิการสำนักพระราชวังเป็นผู้เชิญภัตตาหารพระราชทานและชุดเครื่องเขียนพระราชทาน โดยนางพัชรินทร์พัดทองผู้ตรวจราชการ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติพร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมปฏิบัติหน้าที่ในพิธีดังกล่าวขอทุกพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน